สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ วิธีการนะครับ แกะ นะครับผม สว่าน มีลักษณะที่มันล็อกนะ อันนี้คือสว่านตัวอย่างนะครับที่ หัวสว่านล็อกนะครับ แล้วก็แข็งมากๆนะฮะ นี่นะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมันบิดอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้ผมแกะมาแล้วนะ ผมก็เลยมาแนะนำ วิธีนะครับ ให้เพื่อนๆผมมีสว่านทั้ง3ตัวเลยนะฮะ ตัวนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วไม่ได้ใช้นะ มาปรากฏว่ามันมีสนิมขึ้นตรงหัวนี่นะฮะ แล้วมันแข็งแกะไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเอาออกนะฮะ ว่าถ้ามันแข็งเนี่ยจะแก้ไขยังไง คือ ผมก็ลองดูมาหลายคลิปนะครับว่าเฮ้ยทำยังไงวะเนี่ยจะทำยังไงให้มันออกนะ ก็ ทำยังไงก็ไม่ออกนะ เครื่องมือนะครับ จากคลิปต่างๆ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ก็ มาเล่าเป็นประสบการณ์นะ โอเค ผมลองใช้อันนี้นะฮะ กับ ยางรถรัดนะ ทำแบบนี้นะครับ แล้วยางรถรัด ปรากฏว่ามัน ไม่ออกนะ มันรูดไปนะครับ เนื่องจากมันมีความแข็งมากๆนะฮะ สนิมกินเยอะนะ ก็ ต้องฉีดนะครับ Sonax นะครับ พวกน้ำมันนะฮะ ฉีดเข้าไปนะฮะ หลายรอบอยู่เหมือนกัน จะสังเกตได้ว่า เมื่อฉีดไปแล้วเนี่ย มันก็ยังแข็งอยู่ บิดยังไงก็ไม่ออกนะฮะ วิธีการเอาออกนะครับ สว่านแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใช้ตัวนี้นะฮะ คีมล็อกนะฮะ แล้วเอาหนังยาง ไม่ใช่หนังยางนะฮะ ยางรถนะครับ มาทาบอีกทีหนึ่ง หรือว่าผ้าก็ได้นะ สมมุตินะฮะ ถ้ามันแข็งแล้วแกะไม่ออก ให้เอาผ้าก็ได้ แบบนี้นะฮะ แล้ว เอาคีมล็อกนะครับ มา ล็อกเลยนะฮะ ล็อกนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูจังหวะก่อน เวลาถ้ามันติดเนี่ย มันจะมีจังหวะนิดนึงนะครับ มันจะไม่ติดทั้งหมดนะ จะสังเกตว่าไอ้หัวเนี่ย ให้ดูนะฮะ มันจะมีการหมุนได้นิดนึงนะครับ ถ้ามันติดนะ มันจะหมุนได้นิดนึงนะครับ ขยับไปขยับมาแบบนี้ โอเค เมื่อเราล็อกแล้วเนี่ย ส่วนตัวจะไม่ใช้ผ้านะ เพราะว่ามันเป็นรอยอยู่แล้วนะ เห็นไหม <laughs> ล็อกนะ คีมล็อกบีบเลยนะ คีมล็อกบีบแบบนี้นะ โป๊กเลยนะฮะ ทีนี้เนี่ย ให้เราฉีด Sonax ไปด้วย ให้บิด แบบนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ถอยกลับนะฮะ แบบนี้ ให้ทำแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ให้ทำแบบนี้ ตอนแรกมันจะติดนะครับ ให้ ไปซ้ายและขวาแบบนี้ จนมันหลุดนะครับ นี่นะฮะผมแก้ได้ด้วยวิธีนี้นะครับแล้วก็เอา Sonax ฉีด แช่ไว้นะครับ โอเคแบบนี้ออกชัวร์นะ ถ้าใช้เครื่องมืออย่างอื่นเนี่ย คิดว่าออกไหมนะไม่ออกนะผมลองมาหมดแล้วนะฮะ เอาหนังยางรัดนะครับก็ไม่ออก เอาอะไรนะยางรถรัดกับไอ้ตัวนี้บิดก็ไม่ออกนะ สรุปจบด้วยคีมล็อกแล้วก็ Sonax นะครับแล้วทำแบบขั้นตอนที่ผมแนะนำ ออกเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่นิสัยไม่ดีนะฮะ ก็คือว่าใช้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะไม่ทำความสะอาด ฝุ่นเกาะนะครับเห็นไหม ฝุ่นเกาะ แบบนี้มีโอกาสแข็งติดนะครับเราต้องทำความสะอาดนะครับเอา Sonax พวกน้ำมันนะครับมาฉีดประจำนะ ไม่งั้นติดเลยนะฮะ นี่ มีหลายตัวนะ <laughs> เห็นไหมเริ่มติดแล้วนะ แข็งเลยนะ นี่ก็ไม่ได้ฉีดเหมือนกัน ก็ เราของพวกนี้มันต้องบำรุงรักษานะอันนี้ซื้อมา5 ปีนะฮะรุ่นนี้ ยังดูใหม่เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ นี่ ก็ยังไงก็ต้องดูแลรักษานะ อย่าปล่อยให้เก่านะฮะแกะดอกสว่านออกเอา Sonax ฉีดทิ้งไว้นะ ไม่งั้นแข็งติดทื่อเลยนะฮะแกะออกยาก ลำบากนะฮะถ้าสนิมขึ้น ก็คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะ แก้หัวล็อกสว่านได้นะด้วยขั้นตอนที่ผมแนะนำนะฮะ นี่นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะฮะ เนื่องจากผม ไปหาดูมาหลายคลิปแล้ว มันทำไม่ได้นะ ก็ แก้ได้โดยวิธีนี้ก็เอามาแนะนำให้ทุกคน ได้รู้จักนะครับได้ เอาไปแก้ไขกันนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ